นี่สวยแล้วใช่ไหม
อ่าโอเค แก้วนี้อะไรแก้วอะไร อันนี้แก้วกาแฟ
แก้วของเจ้า
โอเค ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่รักทั้งหลาย Hello everyone มาค่ะทุกคนมาตำส้มตำกัน เดี๋ยวเราต้องมีขนมจีนเนาะ ทุกคนมาตำส้มตำกันค่ะ วันนี้พี่จอมมาโชว์ฝีมือนะจ๊ะ อุ้ย อันนี้เดี๋ยวไปวางตรงนี้ก่อนอ่า ทุกคนมาดูส้มตำ โอ้ยโอ้โห ที่โกยกระบวยเธอ <laughs> สวัสดีค่ะ ใส่ให้หมดเลยเนาะ ตำส้มตำค่ะ อันนี้คือ อ่า นี่ ทุกคน นี่มะละกอนะคะ
โทษทีใช้มือนะคะ
อ่า ไม่เป็นไร
ล้างแล้วเรียบร้อย
นี่นี่มะละกอพี่จอมค่ะ ลูกบระเอฟ นี่ลูกขนาดนี้เลยทุกคนจ๋า เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายไปที่ครกก่อน อุ้ย ใส่ อุ้ย เห็นไหม เส้น เส้นเยอะไปเนาะ เดี๋ยวเรามี มีอะไรแกล้มส้มตำ เรามี เรามีไข่เจียวเนาะ เส้นเยอะไปไหมอะ อุ้ย หืม น้ำลายไหล อ๋อ วิลืมเก็บมะเขือ มีมะเขืออยู่ลูกหนึ่งที่ต้น
เดี๋ยวจะไปเก็บ อร่อยนะจะบอก
<laughs> มีมะเขืออยู่ลูกหนึ่งที่ต้น
ชิมสิคะ
ชิมเหรอ
จะรอทำไม
ตัวเองถือกล้อง
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอาช้อนให้
เออเอาช้อนมา เอาช้อนมา ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาทานส้มตำ ส้มตำไทยในสเปนค่ะ อุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะ โอ้ย ทุกคนจ๋า นี่อันนี้ อันนี้น้ำปรุงส้มตำ ปรุงรสมาแล้วใช่ไหม มี มีปลาร้าด้วยใช่ป่ะ
ปรุง มี
มีปลาร้าด้วย
ปรุงมาเองเลย
ฝีมือ ฝีมือเชฟสมจอมนะคะ ทุกคน นี่ นี่ นี่
เป็นไง
อืม
เป็นไงเผ็ด
เผ็ด เผ็ดมาก
เผ็ดใช่ไหม
น้องแหม่มสวัสดีค่ะ
เผ็ดมากไหม
น้องแหม่ม มันเปรี้ยว เผ็ด ไม่หวานอ่ะ
อืม โอเคใส่น้ำตาล
เออตัวเองไม่ชอบ ตัวเองไม่ชอบน้ำตาล เอ้ย ตัวเองไม่ค่อยกินหวานเนาะ
ใส่น้ำตาลมา
อือหือ ทุกคน ส้มตำค่ะ ส้มตำฝีมือพี่จอม ใส่น้ำมัน ใส่น้ำตาล นิดนึง เออ ใส่ไป อ่ะพอ
พอ
พอก่อน มัน มัน มันไม่เค็มด้วย
ปลาร้าล่ะเออไม่ใช่น้ำปลา
โอเค น้ำ น้ำ น้ำปลาอยู่ในตู้ข้างตู้เย็น ตรงชั้นล่าง
ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ
อ่า อยู่ข้างล่าง อยู่ เดี๋ยวข้างหลังน้ำมัน เออ ทุกคน มาทานส้มตำกันค่ะ ไม่มีใครอยากทานส้มตำกับพี่เหรอคะ อันนี้ฝีมือสาวสุรินทร์นะคะ สาวสุรินทร์พาแซบค่ะ อุ้ยอย่าเยอะ อย่าเยอะ <laughs> เดี๋ยวจะเค็มไป ส้มตำจานนี้นะคะ
เผ็ดมากเหรอคะ
ก็ก็ก็ใช้ได้นะความเผ็ด แต่ว่ากินกินไป มาชิมใหม่ ช้อนอยู่ไสล่ะ
ชนชนอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ปุ้นอยู่ปุ้น
อ่า อืม สีสวยมากเลยอะ พริกกี่เม็ดเนี่ยตอนที่ตัวเองใส่มาตอนที่ปรุงอะ
ห้าหก
ห้าหกเม็ดบวกไปเมื่อกี้โอ้โหเป็นแปดเม็ดทุกคน
เจ็ดแปด เจ็ดแปด เกือบสิบเมตร
ปกติ
ไหวไหม
จะ
ได้เลยใช่ไหมได้เลยใช่ไหมสุดยอด
อร่อยแล้ว
สุดยอดสุดยอดเห็นไหม
อร่อยแล้ว
นิดเดียวอือฮึ
อืม อืมเอาจานอุ๊บอุ๊บอุ๊บ อ่ะเอาจาน
อืม
อืมอร่อยมากทุกคน อร่อยมาก อ่ะนี่นี่ใส่จาน อือมีแคบหมูด้วย อือ เอามา อืม โอ้ย อุ้ยยังไม่ได้ต้มไอ้นี่เลยอ่ะยังไม่ได้ต้มต้ม ต้มขนมจีน จะเพิ่งใส่ไหมอ่ะมันมันจะหายกรอบ
โอเค
นี่นี่มีนี่ด้วย ดูดู
กรอบอร่อยมาก
นี่พี่ต้อยสวัสดีค่ะนี่แคบหมูเนาะ
อือฮึ
นี่แคบหมูรสบาร์บีคิวนะคะ <laughs> แกะแกะตรงตูด <laughs> อ่าเนี่ยเนี่ยลองลองกินให้กินให้กินให้รู้ว่า มันกรอบขนาดไหนอ่ะจอมชิม
ใช้มือเลยเด้อ
ชิมไป
อืม
อุ้ยหน้าใส
อืม อร่อยมาก
<laughs> นางแบบของเราเลียเล็บ อุ้ยหน้าใสมากตัวเองหน้าใสเออใส่กล้องแล้วยิ่งใส
ใช่ไหม อืม คอลลาเจนค่ะคอลลาเจนนี่ไม่ได้
อืมนี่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 ของดีนะคะของดีอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ทาหน้าเลยนะ หน้าสดมากเลย
หน้าสดนะอืม อืมเดี๋ยวขอชิมก่อนไปนะคะ อืมตัวเองเอากระทะใส่น้ำต้ม
อันนี้เหรอใส่ไปเลยเนอะ
โนโนเอาเอาอันนั้นน่ะต้มเส้นไงมันต้องใช้กับ
อันนี้เนอะ
อืมเดี๋ยวพี่ลองชิมทุกคน
ใส่น้ำไหน
น้ำในก๊อกก็ได้ ได้ป่ะได้สิ แค่ต้มเส้นไง
เมืองนอกได้ไหม
อืมได้ได้
เส้นนี้
อื
เร็ว
ม
เส้นนี้เร็วตัวเอง อันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
หรืออันแรก
เอาแรกเอาไอ้ที่ไฟด้วย ปิ๊ม มากินส้มตำ นี่ วันนี้พี่จอมเอาเอามะละกอมาส่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้
นี่นี่เขาเปิดไงนี่โอ้ยหม้อใครหม้อมันเด้อ
เปิดแล้วก็จุดไฟไง
ทางนี้เหรอ
จ้ะ
อ่า
เดี๋ยวจะโนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเองไปส่องกล้องส่องกล้องก่อน นี่มะละกอมะละกอมาแล้วนะปิ๋มนี่อยู่นี่นี่ของปิ๋มทั้งหมด ส่งให้ลูกค้านะคะ <coughs> แล้วก็พี่จอมมาชงมามา <coughs> มาถือกล้อง ถือไว้ถือจอสอจอส้มตำไว้ก่อน
เอ้า
อุ้ย
ไปไหน
ถือถือจอส้มตำไว้ก่อนทุกคนมาชิม เดี๋ยว เดี๋ยวขอจุดไฟก่อนนะคะ อ่ะเนี่ยส้มตำลูกใหญ่มากมะละกอ น้องอู้สวัสดีค่ะนี่ นี่ปิ๋มลูกนี้ คือลูกใหญ่มากตอนนี้ เนี่ยฟังเสียงนะว่ากรอบไม่กรอบ
ลูกนี้กรอบยังพลอย
อืมกรอบได้ยินเสียงป่ะ อืม
มีทั้งกรอบมีทั้งกรอบ
เสียงกรอบเสียงกรอบแซ่บบอกแซ่บอืม
มีทั้งกรอบไม่กรอบเด้อค่ะเด้อ
อืม แล้วมี มีแคบหมูด้วย มีแคบหมูรสบาร์บีคิวน้องแมมอันยองมาทานส้มตำกันนี่ตัวเองเขาว่าตัวเองต้องชงต้องต้องต้องสับเออต้องตำตำตำโคกสอง
ตำไหม อือฮะ
เพราะว่า
เผ็ดเหรอ
ไม่ใช่เพราะมันอร่อยมากอาจไม่ได้เม้นโอเคจ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำงานไปน้องแอมขอบคุณนะคะ
อ๋อได้ คลุกสองคลุกสามได้เลยค่ะ
คือแบบ อร่อยมากทุกคนเสียงกรอบ อืม มะละกอกรอบ อืมน้ำลายไหลใช่ไหม <coughs> อืม <coughs> นี่นะคะทุกคน อันนี้คือ หิวเลยขอไปกินค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ต้อย นี่มะละกอทั้งหมดนี้ห้ากิโลห้ากิโลสองขีดอันนี้คือลูกค้าสั่งไปแล้วนะคะพี่จอมมาส่งวันนี้นี่นะคะ ฝีมือจอม ปลูก หืม นี่ให้ดู เอาหนังสือพิมพ์วางหน่อย อืมทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะมะละกอมะละกอต่างประเทศแต่ฝีมือคนไทยนะจ๊ะ นี่ แสงโอเคไหม นี่ พี่ต้อยบอกหิวเลย <coughs> หิวเลยหิวเลย นี่ทุกคนอันนี้คือลูกค้าจองไว้หมดแล้วนะคะมะละกอห้ากิโล นี่ทั้งหมดห้ากิโล เลยนิดหน่อยอันนี้คือน้องสั่งไว้แล้วนะคะอุ้ยสุดยอด นี่ฝีมือคนไทยปลูกนะคะ นี่ <coughs> แล้วก็ มาตำให้กินด้วยพี่จอมฝีมือสุดยอดนะคะ นี่ทุกคน อร่อยมากน้องแมมเดี๋ยวพี่พลอยทานเผื่อนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยทานเผื่อเนี่ยคือแบบลูกใหญ่มากเนี่ย ยังสับได้ไม่ถึงครึ่งลูกเลยเนี่ยนะคะแล้วก็มีอุ้ยตัวเองไอ้นั่นยังไม่ น้ำยังไม่เดือดเลยเอาลงไปแล้วเหรออันนี้มีขนมจีนด้วยนะจ๊ะ
นี่ต้องง่ายมาก
อืม เอาเหรอ
อืม
มีขนมจีนด้วยอ่าช้อนข้างล่างชั้นสองไอ้กระบวยอะไรนั่นนะ อุ้ยน้ำยังไม่ร้อนเลย <coughs> มีขนมจีนด้วยนะจ๊ะนี่มาขนมจีนจะเป็นห่อประมาณนี้ เนี่ยปิ๋มพี่ไปได้มาจากลีโด อ่าพี่จอมได้มาจากลีโดแล้วเมื่อวานพี่พี่พี่แอลพี่คนไทยก็มาฝากด้วย นะคะ
อันนี้ใช้ได้เลยขนมจีนนี่อร่อย
อืม ใช่ไหมอร่อยเลย
อร่อยอร่อยต้มง่ายด้วยอร่อย
โอ้ยอร่อยอร่อยทุกคน
กินสิตัวเองกิน
โอ้โห อร่อยทานเผื่อนะคะ
ถ้าทางจะได้
อืม
เออที่สองเนาะ
อืม อร่อย ตัวเอง
อืม
อร่อยมาก
<laughs>
อืม อืม มันส้มใครเป็นของใครไม่จำไม่ได้เนี่ย
ฉันยังไม่ได้กิน
แล้วอันไหนอ่ะ
ฉันยังไม่ได้ใช้ฉันยังไม่ได้ใช้
ทำไมเป็นส้มสองอันนะ
ก็เอามาสองคนนะสองคนสองอัน
อืมโอเค
แต่เขายังไม่ได้ใช้ในตัว
ทุกคน นะคะ แค่นี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวไปทานส้มตำนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะทานเผื่อทุกคนนะคะนี่มีลูกไอ้นี่ด้วย
ส้มตำไข่เจียว
อืม มีลูกมะเดื่อมะเดื่อฝรั่งด้วย
มะเดื่อ
นะคะทุกคนโอเคค่ะไปแล้วนะคะไลฟ์นี้ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากไว้นะคะใครต้องการคอลลาเจนนะคะทักทายได้นะคะ อันนี้คือคอลลาเจนรังนกนะคะ ใครอยากดูแลสุขภาพทักได้นะคะคอลลาเจนแบรนด์ดารา เป็นคอลลาเจนรังนก สองแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัม แล้วก็ซื้อช่วงนี้แถมวิตามินซีนะคะทุกคนใครอยากเข้าคอร์สสร้างสร้างตัวให้ดังสร้างตังบน TikTok ก็สามารถทักทายได้นะคะ
มะละกอไม่แถมนะ
ยินดี ยินดีที่ยินดีที่จะพาเข้าคอร์สนะคะสัมมนาสดนะคะสร้างตัวให้ดังสร้างตังบน
<laughs>
TikTok นะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปทานส้มตำ แล้วก็ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะขอบคุณน้องแหม่มนะคะสวัสดีค่ะ